สวัสดีครับ จากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้านะครับผมพอดีเรือนนี้กำลังจะแพ็คของครับ ส่งให้คุณลูกค้าที่อำเภอเมืองจังหวัดนครราชสีมานะครับผมก็เลยขออนุญาตถ่ายตัวจริงให้ดูเหมือนทุกครั้งนะครับผมตัวนี้เป็นทรงสี่เหลี่ยมเป็นนาฬิกา CASIO แบต10 ปีเห็นไหมฮะที่บนหน้าปัดจะเขียนไว้ว่า10 year battery นะครับทรงจะเป็นสี่เหลี่ยมหน้ามันจะคล้ายๆหุ่นยนต์นิดนึงนะครับขนาดตัวเรือนไม่ใหญ่นะครับพี่ว่าตัวนี้มันน่าจะเหมาะกับคนข้อมือแบบไม่ใหญ่หรือว่าชอบนาฬิกาเรือนไม่ใหญ่นะครับผมขนาดเนี่ยประมาณแล้วกันนะประมาณซ้ายไปขวาบนลงล่างเนี่ยประมาณ4เซนคูณ4เซนประมาณเนี้ยนะครับไม่ใหญ่มากดูมันไม่ทันนิดนึงนะครับผมข้อดีที่บอกว่าเหมาะกับคนข้อมือเล็กคือสายเป็นแบบนี้ฮะเนี่ยมันหักลงมาได้ค่อนข้างจะเยอะนะครับเพราะฉะนั้นเวลามันหักลงมาได้เยอะเนี่ยคนมือผอมเวลาใส่เนี่ยมันยังเข้าข้อหน่อยถ้าเกิดมันไม่หักมันเป็นงุ้มๆเนี่ยใส่แล้วมันใส่ได้แต่มันจะไม่สวยเพราะฉะนั้นคนมือเล็กใส่แบบนี้จะสวยกว่านะครับผม บนหน้าปัดนี่บอกหมดเลยนะครับเวลาวันจันทร์วันอังคารพุธเดือนวันที่แผนที่นี้ใช้ได้นะครับมันจะบอกว่าตอนนี้เราตั้งเวลาในโซนประเทศไหนอยู่นะครับส่วนไอ้เหมือนจอเรดาร์อันเนี้ยให้นึกถึงเข็มสั้นเข็มยาวของนาฬิกาแล้วกันนะครับนาฬิกาตัวนี้มันเป็นดิจิตอลนะครับแต่มันให้เข็มสั้นเข็มยาวเป็นแบบดิจิตอลเราดูได้เห็นไหมฮะบ่ายโมง58 59แล้วบนจอนี้ก็เกือบจะบ่ายสองเห็นไหมฮะจะตรงกับข้างล่างนะครับผมปลุกได้5ครั้งนะครับดูเวลาต่างประเทศได้กันน้ำได้100 เมตรนะครับผม ปุ่มกดเป็นโลหะนี่ฮะฝาหลังนะครับเป็นสินค้าใหม่ครับของแท้ประกันศูนย์ CMG เลยครับพร้อมกล่องคู่มือเป็นประกันศูนย์มาให้มาครบๆหมดเลยนะครับผมสายเป็นสายยางนะครับตัวเรือนเป็นเรซินเป็นยางแข็งนั่นแหละครับผมตามสเปคของ CASIO แบบ10 ปีนะครับผมใช้กันยาวๆครับเหมาะกับคนข้อมือไม่ใหญ่นะเดี๋ยวลองกดดูนิดนึงมีไฟนะมีไฟปุ่มนี้เป็นไฟสีออกส้มๆเหลืองๆนิดนึงนะครับเนี่ยเล็กๆนะครับพอเห็นในที่มืด ฟังก์ชันที่มีนะครับมีดูเวลาต่างประเทศได้ไม่ได้ตั้งนะครับตั้งปลุกได้ รู้สึกปลุกได้หลายครั้งนะปลุกได้5ครั้งเลยครับเผื่อบางคนอยากจะตั้งปลุกเวลากินยาหรือว่าร้องเตือนทุกต้นชั่วโมงก็ตั้งได้นะครับผม ตั้งเวลาถอยหลังจับเวลานะครับ เนี่ยหลักๆมีให้ครบหมดที่ต้องใช้นะครับแนะนำนะครับสำหรับคนหานาฬิกาเรือนไม่ใหญ่ราคาไม่แรงพันกว่าบาทคุ้มๆนะครับชอบทรงสี่เหลี่ยมดูตัวนี้ไว้ด้วยนะพี่แนะนำนะครับผม สนใจยังไงสั่งซื้อทางไลน์ครับดูจากไลน์ที่เขียนไว้หรือ add จากเบอร์โทรนะครับผม ทำไม่ถูกก็โทรมาปรึกษาครับหรือถ้าอยู่ใน TikTok ถามใน TikTok message มาใน TikTok ได้นะครับผมหรือจะมาซื้อหน้าร้านร้านอยู่ข้างในซอยบรมราชชนนี 19 แถวปิ่นเกล้านะครับผมอยู่ในซอยเปิดทุกวันครับ 10 โมงเช้าถึง 5 โมงเย็นนะครับมาไม่ถูกก็โทรมาถามกันแล้วกันนะครับผม วันนี้ประมาณนี้ครับเดี๋ยวไปแพ็คของก่อนแล้วเดี๋ยวเจอกันคลิปต่อไปนะครับจากร้าน Siam naliga ปิ่นเกล้าครับสวัสดีครับ